เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ห้าหน่อนี่สางหรางอยู่พี่น้อง Warapornในฝรั่งเศส สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า หลายมื้อแล้ววราพรบ่ได้มาเบิ่งหน่อไม้อยู่ในป่าดอกไม้นี่ค่ะพี่น้องค่ะ พี่น้องเห็นบ่ ข้างหน้าตรงโน้นน่ะ โกงดงอยู่พี่น้อง เห็นบ่จ้ะ น่ะ มันขึ้นเดออกมาแล้ว แหนงน้อยๆก็มี มีอยู่ตรงนั้น คงจะมีซ่อนอยู่ในนี่หลายๆ โอ้ นั่นหน่อหนึ่ง นี่ค่ะ นี่หน่อหนึ่งอยู่ตรงนี้ อยู่ใต้กอไม้นี่ค่ะพี่น้อง ถ้าทุกคนเห็น สิพาไปเบิ่งหน่อนั่น ใหญ่แล้ว ค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ พุ้นน่ะ อันนี้มันยังอยู่ มันยัง หน่อนี่ยังออกมาไกลจากกอพี่น้อง นี่ค่ะ โอ้โห ทุกคน กงดงอยู่เลยค่ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ มีสองหน่อ นั่นหน่อหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาเก็บนำกันค่ะพี่น้องค่ะ มาค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วเนาะ เบิ่งด้วยจ้ะ ก่อนสิตัดหน่อไม้ วราพรก็อยากขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ เดี๋ยววราพรก็มีมีดดวงน้อยๆนี่แหละพี่น้องค่ะ เพราะว่าบ่สามารถเอามีดดวงใหญ่มา แล้วก็บ่สามารถใช้เสียมขุดได้ เพราะมันเป็นป่าดอกไม้เพิ่นพี่น้อง มีดดวงน้อยๆ เราบ่สามารถพกมีดดวงใหญ่มาได้ เพราะว่า <laughs> ขึ้นรถไฟรถเมล์ค่ะพี่น้อง ทีนี้ก็มาเสียบกันเลยค่ะ ก็วราพรก็สิเสียบไปนี่ มันก็สิโกะเลยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ก็คือเฮาใช้มีดตัด ตัดได้เท่าใดก็เอาเท่านั้นค่ะพี่น้องค่ะ วราพรเข้าใจ FC ว่า เป็นหยังคือบ่เฮ็ดลงไปลึกๆ เพราะว่ามันเป็นสวนดอกไม้เพิ่นค่ะพี่น้องค่ะ ต้องขออภัย FC สุคนด้วยเด้อจ้ะ <laughs> ที่บ่สามารถเฮ็ดตามที่ FC แนะนำให้ได้ ใจจริงก็อยากเฮ็ดแหละพี่น้อง ก็คือมันเฮ็ดบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าดอกไม้เพิ่น นี่ค่ะ อันนี้ก็ตัดออกไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวคนสิมาย่างเหยียบอยู่ดิ บ่ได้เอาไมโครโฟนมาแหมพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยววราพรสิไปเอาหน่อพุ้นพี่น้อง มันอยู่ในป่าดอกไม้เพิ่น เสียงอาจจะบ่ได้ยิน เพราะว่าวราพรบ่ได้เอาไมโครโฟนมา ลืมแหมพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่จ้าพี่น้องค่ะ ป๊าด หน่อนี่จะว่ายาว หน่อนี่จะว่ายาว โอ้ย อยู่นี่ มีสามหน่อ นี่ค่ะ โอ้ เสียดายเด้อ คือบ่ได้เอาไมโครโฟนมา คือเสียดายแท้ เสียบไว้ลืมแล้วนี่ นี่ค่ะทุกคน <laughs> แล้วคนมุดด้วยกัน เอาไว้นี่ก่อน ย่างอยู่เข้ามานี่ เหยียบหน่อน้อยมันพี่น้อง สามหน่อค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> เก็บออกมาจากหั้น คือแบบเสียดายมาก บ่ได้เอาไมโครโฟนมา มีอยู่ตรงนี้หน่อหนึ่ง ตรงนี้หน่อหนึ่ง โอ้ย ย่างเหยียบหน่อไม้ นี่ค่ะทุกคน เอา นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาออกให้เพิ่นเลยพี่น้องค่ะ หน่อนี้ก็จะไว้ก่อน นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเอาไว้ก่อน คันเขาเจ้าบ่หักถิ่ม โอ้ นั่นเด้หน่อหนึ่งพี่น้อง นี่ค่ะ ขากล้องบ่สูงแหมพี่น้องค่ะ ขึ้นมาได้ทั่วทีปทั่วแดนเนาะ อันนี้นั่น นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ห้าหน่อนี่สังหลังนี่พี่น้อง ได้หน่อหนึ่งพี่น้องค่ะ ค่ะ อันนี้เขาก็ตัดทิ้งแล้ว โอเค เดี๋ยวอันนี้เพิ่นก็ต้องเหยียบทิ้ง วราพรก็สิเอาได้เท่าใดก็เอา เก็บหน่อไม้นอกกอค่ะทุกคน หักโกะหักโกะเลยค่ะ ค่ะ โพดโพค่ะพี่น้อง <laughs> หม่องเดียวค่ะ โพดโพ เก็บใส่ถุงค่ะทุกคน อุ้ย โอ้ ปาดสี่อัน <laughs> ให้พี่น้องเบิ่ง สี่หน่อค่ะพี่น้องค่ะ มีอยู่สี่หน่อ สี่ <laughs> วราพรว่ามันมีหน่อเดียว เสียดายจังเลยบ่ได้เอาไมโครโฟนมาพี่น้องค่ะ ได้ยินเสียงบ่ ฮักโกะฮักโกะ นี่พี่น้องค่ะ ผู้ใดผู้เฮ็ดไว้เขาเจ้าย่างมาเขาเจ้าเหยียบแล้วก็เอาทิ่มค่ะ พอมันอยู่ข้างทางเนาะเฮาก็ มันก็เยอะค่ะพี่น้องค่ะ ก็คือเก็บบ่ไหว วราพรเอากลับบ้านบ่ไหวค่ะพี่น้อง ตรงนี้มันอยู่ไกลทาง ก็ แซะๆมันจักหน่อย เดี๋ยวเราค่อยถมไว้ก็ได้ เพราะมันเป็น ทางย่างคน ค่ะ ถมไว้หลายคนก็สิว่าเป็นหยังค่อยถมไว้ <laughs> ถมไว้ซื่อๆพี่น้อง <laughs> บ่ได้ เพีย ที่จริงก็อยากขุดให้ได้หน่อนางดินนั่นแหละ แต่มันขุดบ่ได้แหมพี่น้องค่ะ มันก็เป็น ป่าดอกไม้เพิ่นเนาะ <laughs> เก็บนอกกอเสร็จแล้ว เดี๋ยววราพรสิพาไปเบิ่งในกอพี่น้องค่ะ อยู่ในกอ มันกำลังขึ้นตะมุตะมิแต่ นี่ค่ะ ดู นี่ อุ้ย นี่แฮงใหญ่โอ้ยนี่เอาไว้เอาไว้ เอาไว้ให้มันขึ้น มันคือสิงาม โอ้ มันอยู่ใต้อันนี้ขึ้นมาได้ดอกพี่น้อง อยู่ใต้ไม้อันอยู่ใต้เหล็ก สองอันนี้ อันนี้มันอยู่ใต้เหล็กคงจะขึ้นยาก อันนั้นงามพุ่นน่ะสองหน่อนั้นงามหน่อใหญ่ค่ะ พี่น้องค่ะ พวกนี้เฮาไว้ให้มันงามก็ได้พี่น้อง นี่ค่ะ อันนี้มันอยู่ในกอค่ะ วราพรสิเอาไว้คันบ่มีคนมาเอาก็แล้วไป ก็คือสิเอาไว้ <laughs> บ่เก็บตรงนี้ เพราะตรงนี้มันเป็นป่าไผ่ที่สวยค่ะพี่น้อง ตรงเนี้ย เป็นป่าไผ่ที่สวยเฮาไว้ให้คนมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าเบิ่งลำไผ่เพิ่นดูนี่นี่ลำบักใหญ่วราพรจับกับหัวห่มเด้ครับพี่น้องค่ะ อันนี้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ ลำไผ่มันสิแบบ ลำยาวโคตรโลดเห็นบ่ ป่าไผ่พี่น้องค่ะ เบิ่งดูนี่ จั่งซี้แหละนี่ ค่ะ คือแบบลำมันสวยพี่น้อง นั่นเลยค่ะ ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะเดี๋ยวก็สิว่าเอ้าเก็บแต่หน่อไม้อยู่นอกกอ คือบ่เห็นกอมันก็คือมันอยู่นอกกออีหลีพี่น้องค่ะเพราะว่า มันออกไป <coughs> ไกลๆนำป่าดอกไม้ค่ะพี่น้อง เป็น10 เมตรค่ะ ที่วราพรถ่ายให้เบิ่งน่ะเห็นบ่จ้ะจั่งซี้คันมันออกมาจั่งซี้แล้ว เพิ่นก็เอาถิ่มอยู่แล้วคนสวนค่ะพี่น้องค่ะนั่นแหละวราพรก็สิเก็บเอาเฉพาะที่มันโผล่ขึ้นมากงดงเกงเดงเนาะ ให้พี่น้องเบิ่งมาเก็บให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าหน่อนี้วราพรสิเอาออกอยู่เพราะว่ามันเป็นเหล็กอยู่หม้องนี้ ขึ้นมามันก็บ่สวย เอามีฮอดสอผู้ใดเอาสอมาถิ่มอยู่นี่ คนมาย่างเบิ่งไผ่เพิ่นก็เห็น อยากขุดแต่ว่ามันขุดบ่ได้เนี่ยโอ้ย FC ก็เข้าใจวราพรนี่เด้อพี่น้องค่ะ เอาก็คอมเมนต์ก็มาเยอะก็บ่ทันได้ตอบก็ ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนก็ยังบ่ทันไป เพีย อึ๊บ โอ้โหได้อย่างนี้ทุกคนนี่ ค่ะ เอา ปิดไว้นี่ให้มันซุ่มอยู่นี่ละเอา หน่อนี่วราพรก็สิเอาออกเพราะว่ามันอยู่ข้างรั้ว ขึ้นไปมันจะเบียดรั้วพี่น้อง มันก็บ่สวย นี่ค่ะ แล้วก็หน่อข้างหน้านั่นวราพรก็สิเอาออกเพราะว่า ถ้ามันขึ้นไปมันก็สิไปซนหลังคา ท่าเรือเพิ่นพี่น้องค่ะ เพิ่นก็ตัดถิ่มอยู่ดีค่ะ โอ้ย มื้อนี้ได้เยอะเลยค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนเนาะที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ